สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่กับ game All Star Tower Defense X นะครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวนะนี่ครับผมหนวดขาวนะครับทุกคน White Teeth ของเรานั่นเองนะทุกคน เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะฮะ ก็ stat SSS ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ Evo แล้วนะ แล้วก็เป็นติดCompanion นะ เป็นทำให้ unit วางได้เพิ่มมากขึ้น 1 ตัวนะครับ ส่วนทักษะเป็นทักษะ blue นะสีฟ้านะครับทุกคนเลเวล 48 นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงกันนะทุกคนไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เรามาอยู่ในด่าน Infinity เหมือนเดิมนะครับ ในการทดลองนะฮะ ก็เริ่มแรกก็เรากดคูณ 3 กันเลยครับนะฮะ และเดี๋ยวผมจะให้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดณตอนนี้ในต้นเกมนั่นก็คือซูเปอร์โงกุลของเรานะ Super God โงกุลนะโงกุลร่าง God Mode นะร่างกึ่งพระเจ้าแล้วตอนนี้นะฮะ มาดูกันร่างนี้ทำให้เทพบิวใช้พลังได้อะไรนะ 20% หรือ 6% เหลือเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วนะฮะโอเคเนี่ยร่างนี้แหละนะ มาวางไป รอดูเลยนะฮะ ปึ๊บ นี่ครับโจมตีไปร่างนี้เหมือนว่าจะขอพรรวมตัวกับเทพเจ้ามังกรนะครับ เลยทำให้นี้ได้ เนี่ยแล้วผมจะวางเป็นตัวฟาร์มเงินนะฮะ1ตัว2ตัว3ตัว ตัวหนวดขาวนะครับ ความสามารถเขาเก่งมากเลยนะ คือเขาตี Full AOE นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ คือดีมากๆเลยนะครับ เหมาะแก่การลงหลายด่านมากครับ โอเค ฟาร์มเงินก่อน จึ๊บจึ๊บอัปเกรดตัวเงินไป โอเค แล้วได้ติด companion เลยนะวางได้5ตัวบอกเลย <laughs> เยอะจัดนะฮะ ก็ companion ก็ดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบเล่นในโหมด Infinity อะไรเงี้ยน่าจะดีอยู่นะครับสำหรับคนที่แบบ วางเยอะๆแต่ใน story คงวางไม่ทันนะครับทุกคน โอ้แหลกแหลกแหลก เดี๋ยวเรามาวางหนวดขาวเลยด้วยกันนะครับ นี่ฮะวางนี้เลยปุ๊บ นี่ โอเคครับ ค่าวางนะ950นะครับทุกคน ก็ damage อยู่ที่600นะครับ ระยะอยู่ที่13นะฮะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 4.5 วินะครับ ถือว่าไวอยู่นะสำหรับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวอัปเกรดตัวนี้ให้มันกลายเป็นอันนี้ก่อน ตีนี้ก่อนฮะ ตีระดับ2ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็อัปเกรดตัวฟาร์มตังนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค อัพไปแล้วฟาร์มตังนะครับ เดี๋ยวเรามาโอ้ย lag นะครับ ถ้า lag ขออภัยนะครับ คอมผมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคนนี่ฮะ ถ้าโจมตีก็จะเป็นการปล่อยหมัดสั่นสะเทือนเข้าไปโจมตีนะครับ โอเคครับ ถือว่าเก่งอยู่นะครับ โจมตีเป็นลายเส้นตรงนะทุกคน ต่อไปนะ ขั้นที่2นะครับผมค่าอัพ 1,950 นะฮะ damage เป็น 1,443 นะครับผม ระยะเป็น 16 นะครับผม cooldown เป็น 4.5 วินะทุกคน ต่อไปเป็น line attack นะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ line attack ต่อไป 2,600 นะ เปลี่ยน move ใหม่เป็น line quake นะทุกคน เป็น แผ่นดินไหวสถานฟ้านะฮะ อันนี้ตั้งชื่อให้เองนะ <laughs> โอเค นี่ครับ จะเป็นการต่อยออกไปนะ ปั้ง นี่ฮะ เป็นการต่อยออกไป เปลี่ยนเป็นวงกลมและ circle วงกลมนะทุกคน ตอนนี้ ก็ damage ที่ 3,200 นะระยะอยู่ที่ 20 นะระยะไกลมากครับแต่ cooldown เพิ่มขึ้นนะเป็น 6 วินะถือว่าช้าหน่อยนิดนึงนะทุกคน ต่อไปขั้นต่อไปนะ 3,150 นะครับทุกคน อัพไปแล้วนะครับผม damage ตอนนี้เป็น 4,653 แล้วนะครับทุกคนระยะเป็น 40 24 นะฮะส่วน cooldown เป็น 6.5 6.3 วิเหมือนเดิมนะ แล้วก็ขั้นต่อไปเป็น 3,800 นะครับ damage เป็น 6,000 แล้วครับตอนนี้นะฮะแล้วก็ระยะเป็น 29 นะครับผม cooldown เท่าเดิมนะฮะต่อไปครับ 4,700 นะครับ damage เป็น 7,794 นะครับผมระยะเป็น 33 นะฮะ cooldown เป็น 6.3 วินะฮะต่อไปครับเปลี่ยนท่าใหม่เป็น spinning slash นะครับทุกคนเป็น AOE full AOE นะราคาค่าอัพคือ 12,850 นะฮะ โอเคครับนี่ฮะ วงกว้างไหมครับ full AOE วงกว้างนะครับนี่แล้วหมุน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 อย่างนี้นะฮะ เป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยนะครับทุกคนไม่มี stat อะไรพิเศษนะครับ เป็นโจมตี pure ๆเลยนะเป็น damage pure ๆนะครับไม่มีความสามารถอะไรพิเศษนะ damage อยู่ที่ 12,252 นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 82 นะทุกคนเอ้ย 28 นะครับโอ้โห82 ก็เวอร์เกินแล้วก็ cooldown เป็น 8 วินะฮะ8วิก็ถือว่านานอยู่นะสำหรับตัวละคร ที่โจมตีนะฮะแต่เพราะมันเป็น full AOE เนาะเพราะงั้นนานก็เลยเข้าใจได้นะฮะ ส่วนการวางนะวางได้ 4 ตัวนะครับแต่เพราะว่าผมมี companion ก็เลยวางได้มากขึ้นนะ เป็น 5 ตัวนะครับนี่ฮะ5 ตัวเดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์แป๊บนึงนะฮะเพราะว่าเนื่องจาก lag จริงๆนะครับ โอเคปิดเอฟเฟกต์ก่อนปุ๊บ มีเอฟเฟกต์ off ไปเลยนะฮะนี่ ชอบมากเลยเขาปิดเอฟเฟกต์เลือกตัวละครปิดเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะรู้สึกว่า game All Star นี่ทำ performance เรื่องการควบคุมอะไรได้ดีมากเลยนะฮะ โอเคเราอัปเกรดไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อัปเกรดไปรัวๆเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปได้ไกลกี่ wave นะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะฮะหลังจากที่ฟรีเลนครั้งที่แล้วมันคือ38กว่า wave นะทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันว่าเท่าไหร่นะฮะ จะไปได้ไกลแค่ไหนกันเอ่ยเชียวกันเอ่ยเชียว โอเคอัปเกรดไปนะส่วนตัวบินนี่ขอใช้ตัวโกคูเคียนหนึ่งตัวไหวไหมปะไม่น่าจะไหวนะครับต้องอาจจะเป็นตัวอื่นด้วยนะฮะ แต่เอาหนึ่งตัวพอแล้วกันครับเอาที่ไหวนะฮะ บอกเลยครับแข็งแกร่งมากเลยนะครับสำหรับตัวละคร ชื่อหนวดขาวนี้นะสมดีกรีที่เป็นผู้ที่ไม่เคยมีแผลด้านหลังนะฮะเพราะว่าไม่หันหลังให้ใครเลยเขาว่าประมาณนั้นนะไม่ได้มีแผลด้านหลังเลยนะแต่ไม่เห็นนะอยากเห็นนะ อยากเห็นนะเนี่ยมันติดกับตัวไปเลยมองไม่เห็นเลย นะครับน่าเสียดายมาก เดี๋ยวเราไปอัพตัวฟาร์มเงินหน่อยดีกว่านะครับตัวฟาร์มเงินจะได้ฟาร์มเงินให้เราได้เยอะนะฮะ จะได้อัพได้โหดๆหน่อยโอเคอัพเกรดไปปึ๊บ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  ฮะ แล้วก็รอ มาแล้วเงินมาอีกแล้วนะฮะ 5,000 5,000ร้านคุณลุงนะคุณลุงราเมง กินราเมงแล้วเพิ่มพลัง หลังจากที่อัพคุณลุงตันแล้วนะครับเรามาดูกันต่อดีกว่านะฮะ อัพหนวดขาวต่อตัวนี้ยังไม่ตันเลยเนี่ย ตัวนี้ 15,000นะฮะขั้นนี้ยังไม่ตันเลยเดี๋ยวมาดูขั้นสุดท้ายกัน 15,000จะเป็นยังไงนะครับ 15,000 เพิ่ม damage มาอีกประมาณสัก 2,000 นะฮะ ก็โอเคอยู่ครับ damage เป็นนี่ครับผม damage เป็น 14,000 นะฮะ 700 นะครับ แล้วก็ระยะเป็น 28 เหมือนเดิมนะฮะ cooldown เป็น 8 วินะครับ แข็งแกร่งไหมทุกคน ผมคิดว่าใช้ได้นะ เก่งเลยนะสำหรับหนวดขาวนะฮะ ไม่ได้กากเลยนะฝีมือดี ฝีมือดี หนวดขาว ฝีมือดี <laughs> ใช้คำว่าฝีมือดีแล้วกัน โอเค โจมตีไปเรื่อยๆครับ โจมตีไปเรื่อยๆเก็บตัวนี้ด้วย ปึ๊บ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  อัปเกรดไป รอไปอย่างเดียวนะตอนนี้ นี่เลย อัปเกรดไป ตันละ 12,850 นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ 12,850 ถือว่า damage คือเวอร์จัด โจมตีรัวๆไป โอเค อัพตันทุกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ นี่ ตัวบินมีโอกาสหลุดสูงนะเนี่ย ดูทรงละ นะฮะ แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ ตัวบินได้อยู่ ยังโดนงูกุลต่อยตายอยู่นะฮะ เปลี่ยนเป็นท่านี้แทนแล้วกัน โอเค อ่ะ เปลี่ยนงูกุลหน่อยนะฮะ ให้งูกุลช่วยหน่อย เสริมนิดนึงนะครับ นี่ แต่งูกุลมันเก่งนะทุกคนเนี่ย เห็นไหม damage มันเวอร์นะฮะ โงกุล โอเค นี่ครับ ถ้าเกิดไม่มีโงกุลแพ้ไปแล้วนะทุกคน แพ้ไปตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่มีโงกุลนะ คือตัวนี้เก่งมากๆนะครับ ไปได้เกิน 30 wave แน่นอนครับทุกคน เป็นตัวละครที่โคตรดี โคตรโหด โคตรอันตรายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ ชอบมากๆกด sub นะ คลิปอาจจะกระตุกอาจจะอะไรขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าคอมผมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวต่อไปเป็นตัวอะไรนะ แน่นอนครับผม ต่อไปเป็นโงกุลแล้วกันนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดอีโวตัวไหนได้อีกจะมารีวิวให้อีกนะครับทุกคน เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายจ้า